ผู้ชายคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่เขามีความสงสัยว่ากรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยจะเจริญแค่ไหนแล้วทำไมเมืองนี้ถึงมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเขาจึงได้เดินทางมากรุงเทพเพื่อมาพิสูจน์และคลิปของเขาเองก็มียอดคนดูรวมทั้งหมดสูงถึง40ล้านวิวเลยนะครับและเขาก็ได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เขาดูจะทึ่งกับกรุงเทพมากไม่ว่าจะเป็นอาหารตึกต่างๆ taxi ตุ๊กๆที่โกงราคาและอื่นๆอีกมากมายเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากับกรุงเทพและก็ประเทศไทยยังไงบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มต้นคลิปตอนนี้เขาก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยซึ่งนี่ก็เป็นการมากรุงเทพครั้งแรกของเขาด้วยนะครับและความรู้สึกของเขาที่ได้มาเหยียบกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความรู้สึกที่ทึ่งมากเขาขอพูดตรงๆเลยนะครับว่าเขาไม่คิดว่ากรุงเทพจะเจริญขนาดนี้คือเขาก็รู้นะครับว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะพัฒนาขนาดนี้โดยเขาพูดว่าตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพเมืองที่แสนจะวุ่นวายแล้วเราก็จะได้เห็นว่าที่นี่คนพลุ่งพล่านมากเลยนะและการจราจรมันก็ติดขัดแต่นี่ก็คือสัญลักษณ์ของเมืองที่เจริญแล้วนะซึ่งผมบอกเลยนะว่ามันน่าทึ่งมากคือผมก็รู้นะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะพัฒนาขนาดนี้จากนั้นเขาก็ได้เดินชมเมืองกรุงเทพไปเรื่อยๆและเขาก็ได้ไปเจอกับร้านขายน้ำแห่งหนึ่งซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านขายน้ำทับทิมและเขาก็ได้ซื้อน้ำทับทิมในราคา100 บาทแล้วเขาก็ได้เดินชมไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้เจอกับข้อเสียเล็กๆของกรุงเทพนะครับคือเขาคิดว่าถ้ากรุงเทพมีสิ่งนี้มากขึ้นเนี่ยมันน่าจะสะดวกกว่านี้นะและสิ่งนั้นก็คือถังขยะนั่นเองครับเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่มีถังขยะเลยนะผมพยายามเดินหาถังขยะอยู่ประมาณ20นาทีแต่มันแทบจะไม่มีเลยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันหลังจากนั้นเขาก็ยังคงเดินชมกรุงเทพต่อไปรู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกรุงเทพหลากหลายอย่างเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่เขาดูจะชอบเอามากๆไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีของอยู่มากมายหรือว่าร้านช้อปปิ้งที่เต็มไปด้วยข้อความสุดประทับใจแล้วเขาก็พูดนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มรู้สึกรักกรุงเทพแล้วนะและก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนซึ่งในตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ยังคงเดินชมเมืองกรุงเทพพร้อมกับหาของกินไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ได้ไปซื้อเบียร์และก็กำลังจะไปต่อที่ถนนข้าวสารสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติซึ่งเขาก็กำลังเดินหารถตุ๊กๆแถวนั้นแล้วเขาก็ได้บอกเล่าเรื่องราวเรื่องที่เขามีความกังวลกับเรื่องที่เขารู้สึกชื่นชอบในกรุงเทพตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ผมต้องหารถตุ๊กๆเพื่อไปยังข้าวสารเอาตรงๆนะผมกลัวถูกโกงมากเลยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ผมจะโดนโกงและผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าที่นี่ไปข้าวสารเนี่ยมันราคาเท่าไหร่หวังว่าผมจะไม่โดนโกงนะแต่เรื่องที่ผมรู้สึกชอบมากในกรุงเทพเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของบรรยากาศและก็ผู้คนคือถ้าคุณได้มาที่กรุงเทพเนี่ยคุณจะได้เจอกับผู้คนที่หลากหลายทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสัตว์ต่างๆชาวต่างชาติชาวอเมริกานักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นสถานที่กับวัฒนธรรมที่แตกต่างมันสุดยอดมากเลยนะและแล้วเขาก็ได้เดินไปเจอกับรถตุ๊กๆจนได้ซึ่งรถตุ๊กๆก็ได้เรียกราคาเขา 300 บาทเลยนะครับดูจากหน้าเขาแล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะให้หรอกนะครับแต่ว่าเขาก็ตอบตกลงพร้อมกับพูดว่าผมไม่รู้นะว่าผมโดนโกงราคาหรือเปล่าแต่เราก็ไปกันเถอะจากนั้นเขาก็ได้นั่งรถตุ๊กๆเพื่อไปยังข้าวสารและตอนที่เขานั่งอยู่บนรถเนี่ยเขาก็ได้ชมบรรยากาศบนท้องถนนในเมืองกรุงเทพและเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนกับอยู่ในหนังเลยนะครับและเขาก็ได้มาถึงที่ถนนข้าวสารได้สำเร็จซึ่งบรรยากาศที่ข้าวสารเนี่ยต้องบอกว่ามันบ้ามากคือเขารู้สึกว่าที่เนี่ยมันบ้าจริงๆมันมีทั้งเพลงที่เสียงดังโคตรๆและก็มีรถที่ขับเข้ามาด้วยแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะที่นี่ยังมีอาหารที่น่าแปลกตาไม่ว่าจะเป็นเนื้อจระเข้แมงมุมและราคาของมันเนี่ยก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับเนื้อจระเข้150 บาทแมงมุมตัวใหญ่600ตัวเล็ก250 บาทแมงป่อง100 บาทซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ลองกินดูแล้วพอเขาได้กินเขาก็พูดว่าเนื้อจระเข้เนี่ยมันเหนียวมากเลยนะมันเหนียวจริงๆส่วนแมงป่องเนี่ยมันกรอบมากกรอบสุดๆรสชาติมันเหมือนไก่ย่างเลยส่วนแมงมุมนี่ก็โอ้โหแมงมุมเนี่ยอร่อยกว่านะมันดีเลยและต่อไปเขาก็กำลังจะกลับโรงแรมแล้วซึ่งเขาก็ได้เจอกับลุงวินมอไซค์คนหนึ่งที่อาสาจะไปส่งเขาและลุงคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำงานหนักมากๆเขาจึงรู้สึกเห็นใจนะครับเขาจึงยอมตกลงที่จะไปกับลุงวินในราคา300 บาทแต่ก็ยังไม่พอแค่นั้นเพราะว่าหลังจากที่ลุงมาส่งเขาเนี่ยเขาก็ยังซื้อเหล้าให้ลุงอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยสายเปย์ตัวจริงเลยและลุงวินก็ดูเหมือนจะถูกใจเขามากและก็บอกกับเขาว่าถ้าคุณต้องการผู้หญิงเนี่ยบอกผมได้เลยนะแต่เขาก็ได้ปฏิเสธไปนะครับเหมือนว่าเขาแค่อยากจะช่วยลุงวินเฉยๆเพราะว่าลุงวินเนี่ยแก่มากแล้วและวันต่อมาเขาก็ได้ไปเดินอีกสถานที่ยอดนิยมที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยไปกันหลากหลายคนเลยนะครับและที่นั่นก็คือตลาดนัดจตุจักรแล้วดูเหมือนว่าเขาจะประทับใจที่นี่พอสมควรและก็พูดด้วยว่าที่นี่น่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยมาเดินเลยนะมันมีของหลากหลายมากคือถ้าคุณอยากได้อะไรเนี่ยคุณก็สามารถหาได้จากที่นี่ได้เลยซึ่งเขาก็ได้เดินรีวิวตลาดแห่งนี้แทบทุกซอกทุกมุมแล้วเขาก็ได้เจอกับอะไรหลากหลายอย่างที่น่าประทับใจมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้ต่างๆหรือว่าเด็กนักเรียนที่กำลังดอชิชชูอยู่แต่ว่าก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาคิดว่ากรุงเทพยังต้องปรับปรุงนะครับและมันก็เป็นปัญหาสำหรับเขามากและนั่นก็คือเรื่องถังขยะนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาบ่นว่าที่นี่มันหาถังขยะยากจริงๆนะถ้ามีถังขยะมากกว่านี้และวันต่อมาเขาก็ได้ไปที่ต่อไปเรียกได้ว่าไปกันไม่หยุดเลยนะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยน่าจะไปทุกที่ที่เป็นสถานที่ขึ้นชื่อของกรุงเทพเลยและสถานที่ต่อไปที่เขาได้ไปเนี่ยนั่นก็คือสวนลุมพินีซึ่งที่เขาไปที่เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะมาเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสัตว์ที่โด่งดังในประเทศไทยตัวเงินตัวทองนั่นเองครับและพอเขาได้เจอเนี่ยเขาก็ดูที่จะประทับใจมากพร้อมกับเล่นกับเจ้าตัวนี้อยู่นานเลยแล้วต่อมาเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับหญิงขายโรตีชื่อดังซึ่งเธอเนี่ยดังมากเลยนะครับจะเรียกว่าเธอเป็นคนขายโรตีที่ดังที่สุดในโลกเลยก็ได้และเขาก็ได้สั่งโรตีในราคา50 บาทแต่ว่าเขาก็ได้ทำในเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดและนั่นก็คือตอนที่เธอบอกราคาว่า50 บาทเขาได้จ่ายค่าโรตีเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,000 บาท พร้อมกับให้เหตุผลว่าผมเคยได้ยินเรื่องของคุณนะ คุณน่ะเป็นคนสู้ชีวิตมากๆ เอาเงินนี้ไปช่วยเหลือลูกๆกับครอบครัวของคุณนะ ซึ่งแม่ค้าโรตีเนี่ยก็รู้สึกซึ้งใจมาก พร้อมกับยิ้มรับแล้วก็พูดขอบคุณ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี แถมยังสายเปย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็สู่ช่วงกลางคืน ซึ่งเขาก็กำลังจะเดินไปใช้บริการรถโดยสารอีกครั้ง แต่ว่าครั้งเนี้ยมันแตกต่างออกไป เพราะว่าเขาบอกว่าผมน่ะได้โหลดแอปที่มีชื่อว่า Grab มาแล้วนะ คือมีคนแนะนำผมเยอะมาก ซึ่งแอปเนี้ยมันดีมากเลยนะ มันทำให้ผมประหยัดเงินได้เป็นพันๆเลย ผมจะไม่นั่งตุ๊กๆแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถสั่งอาหารได้ด้วยนะ มันน่าทึ่งมาก มันเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลย ต่อไปนี้ผมคงไม่ถูกตุ๊กๆโกงอีกแล้ว และในช่วงเช้าวันถัดมา เขาก็ได้เรียกใช้บริการ Grab เพื่อไปยังแลนด์มาร์คต่อไป และที่นั่นก็คือห้างไอคอนสยามนั่นเองครับ และราคาที่แสดงอยู่ในแอปเนี่ยก็อยู่ที่ 63 บาทเท่านั้น แล้วเขาก็ได้นึกถึงตอนที่เขาใช้ตุ๊กๆกับวินนะครับ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมัน 300 บาทเลยนะ มันประหยัดไปได้เยอะเลย โอ้ดูสิ มีคนนั่งอยู่บนตุ๊กๆด้วย ผมเดาได้เลยนะว่ามีความเป็นไปได้มากที่เขาจะถูกหลอก พวกเขาไม่น่าจะได้ราคาที่ดีแบบผมแน่ จากนั้นเขาก็ได้มาท่าเรือเพื่อที่จะไปไอคอนสยาม นอกจากนั้นเขาก็ยังให้ทิปพี่ไรเดอร์เป็นเงินอีก150 บาทด้วยนะครับ คือดูจากการใช้เงินของเขาที่เขาเปย์เอาเปย์เอาเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะรวยมากเลยนะครับเนี่ย และเขาก็กำลังจะไปซื้อตั๋วเรือเพื่อข้ามฝั่งไปไอคอนสยาม ซึ่งเขาก็ต้องเจอกับเรื่องที่เขารู้สึกว่าว้าวมาก เพราะว่าการขึ้นเรือที่นี่นั้นมันฟรีนั่นเองครับ และเขาเนี่ยก็ดูจะถูกใจมาก อารมณ์แบบว่าฮะฟรีเหรอเนี่ย จากนั้นเขาก็ได้นั่งเรือมาที่ไอคอนสยาม แล้วเขาก็ได้บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจ กับเรื่องที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่คิดยังไงกับประเทศไทย เขาบอกว่านี่ดูสิห้างขนาดใหญ่มาก มันดูดีมาก มันน่าหลงใหล ผมประทับใจมากไอคอนสยาม และชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดถึงประเทศไทยแล้ว พวกเขาน่าจะมีอคติที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจน คนไทยมักจะอาศัยอยู่ในสลัมเก่าๆ แล้วคุณจะไม่สามารถจินตนาการได้ถึงสถานที่เช่นนี้ได้ คุณดูไอคอนสยามสิมันน่าตื่นเต้นมาก ดังนั้นคุณจงมาดูประเทศไทยด้วยตาของคุณเอง และเขาก็ได้เดินทัวร์ไอคอนสยามพร้อมกับผู้ชมไอคอนสยามไม่หยุดเลยนะครับ ซึ่งพอเขาได้เดินชมไอคอนสยามพอสมควรแล้ว เขาก็กำลังจะไปนั่งรถไฟเพื่อไปยังสยามพารากอน และพอเขาได้เดินที่สยามพารากอนแล้วเนี่ย เขาก็ได้ไปไหว้พระที่ราชประสงค์ และเขาก็ได้ทำตามวัฒนธรรมที่คนไทยได้ทำกัน เช่นการไหว้พระหรือว่าการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นวันต่อมาเขาก็ได้ไปรีวิวที่ต่อไป และที่นั่นก็คือตลาดกลางคืนประเทศไทย ซึ่งเขาก็ได้เดินทั่วตลาดพร้อมกับเจอเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆ หรือว่าอาหาร จากนั้นเขาก็ได้ลองกินอาหาร ที่เป็นอาหารยอดฮิตของชาวต่างชาติแมลงนั่นเองครับ เขาได้ซื้อแมลงในราคา 100 บาท แล้วเขาก็ได้ลองกินดู พร้อมกับมีสีหน้าที่รู้สึกแปลกมาก หลังจากนั้นเขาก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับร้านร้านหนึ่ง และร้านนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาต่อแถวรอซื้อเยอะเลยนะครับ และมันก็ทำให้เขารู้สึกสนใจว่า เอ๊ะ ร้านนี้มันต้องมีอะไรดีแน่เลย เขาก็เลยเดินไปต่อคิวพร้อมกับซื้อน้ำแตงโมปั่นในราคา 130 บาท แล้วเขาก็เดาว่าเหตุผลที่ร้านนี้ขายดีเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าของร้านนะครับ ส่วนรสชาติของแตงโมปั่นนี่ก็เหมือนแตงโมปกติเลย หลังจากนั้นเขาก็ยังคงเดินหาของกินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเขาก็ได้ลองกินหลากหลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเตะตาเขามากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นกัญชา เขาบอกว่าที่เนี่ยมีร้านขายกัญชาเยอะมาก และพอกินเสร็จเขาก็ได้เรียก Grab เพื่อที่จะกลับโรงแรม พร้อมกับพูดชื่นชมแอปพลิเคชัน Grab อีกครั้งนะครับว่าแอปเนี้ยมันทำให้เขาประหยัดเงินได้เยอะจริง ๆ และวันต่อมา เขาก็ได้มารีวิวอีกสถานที่หนึ่งที่พอเขาได้เห็นเนี่ยเขาดูจะชอบเอามากๆและที่แห่งนั้นก็คือตึก King Power ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะชอบตึกนี้ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับเขาจึงได้ไปซื้อตั๋วในราคา 880 บาทเพื่อที่จะมาชมวิวรอบเมืองกรุงเทพเขาก็มี reaction ที่ตกตะลึงแล้วก็ทึ่งมากเลยนะครับแล้วเขาก็พูดว่าว้าวมันน่าอัศจรรย์มากวิวโคตรสวยเลยผมไม่รู้เลยนะว่ากรุงเทพเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเมืองที่ใหญ่ความสูงของตึกเนี่ยก็อยู่ที่314 เมตรมันสูงกว่าหอไอเฟลปารีสอีกนะและวิวของมันเนี่ยก็เห็นรอบเมืองกรุงเทพเลยเห็นไอคอนสยามด้วย เคยมีคนบอกผมนะว่ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นเมืองมลพิษแต่ว่าผมไม่เห็นเลยนะหรือว่าเป็นเพราะวันนี้อากาศดีจากนั้นเขาก็ได้ไปรีวิวที่ต่อไปซึ่งที่นั่นก็คือตลาดกลางคืนแถวแถวพัฒน์พงศ์แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยชอบที่นี่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันมีของปลอมเยอะมากเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยชอบของปลอมนะครับจากนั้นวันต่อมาเขาก็ได้กลับมาที่ตลาดอีกครั้งเพื่อที่จะมารีวิวอีกหนึ่งอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยทุเรียนนั่นเองครับและเขาก็ได้ซื้อทุเรียนในขนาดเล็กราคา62 บาทซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาด้วยนะครับและพอเขาได้ลองกินเนี่ยต้องบอกว่า reaction ของเขาก็ดูจะไม่ชอบทุเรียนเอามากๆคือมันออกทางสีหน้าชัดเจนมากพร้อมกับพูดว่า เอาจริงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่ผมคิดเอาไว้นะแต่ผมสามารถพูดได้เลยว่าผมจะไม่กัดมันอีกเป็นครั้งที่2ผมไม่อยากกัดมันเลยแต่ว่ามันก็เสียดายนะอ่ะกัดก็ได้โอ้พระเจ้าคือมันแย่มากเลยนะรสชาติมันก็คล้ายๆโยเกิร์ตอะแต่ว่ามันแย่มากในเวลาเดียวกันจากนั้นเขาก็ยังคงได้รีวิวสิ่งต่างๆต่อไปเรื่อยๆและที่ต่อไปที่เขาได้มารีวิวเนี่ยนั่นก็คือตลาดประเทศไทยซึ่งเขาก็ได้ลองกินอาหารหลากหลายอย่างแล้วรสชาติโดยรวมของที่นี่สำหรับเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับดูเหมือนเขาจะชอบอาหารที่นี่พอสมควรและอาหารที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเกี๊ยวไข่นะครับโดยเขาบอกว่าเกี๊ยวไข่เนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะโอ้มันเยี่ยมจริงๆความกรุบกรอบของไข่และซอสเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากมันมีความเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวมันเยี่ยมมากเลยและที่ต่อไปเขาก็ได้มาเดินที่แถวๆบริเวณสยามสแควร์แล้วเขาก็มีความรู้สึกที่ดีมากเขาก็มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเหมือนบ้านเขามากเลยมันเหมือนกับลอนดอนเลยครับคือที่นั่นมันมีทั้งบรรยากาศที่น่ารักและเงียบสงบเขารู้สึกจะชอบที่นี่เอามากๆเขาบอกว่าถ้าเกิดมีคนมาบอกผมว่าที่นี่คือกรุงเทพเนี่ยผมจะไม่เชื่อเด็ดขาดผมนึกว่าผมอยู่ลอนดอนซะอีกจากนั้นเขาก็ยังคงเดินชมวิวบรรยากาศกรุงเทพต่อไปเรื่อยๆซึ่งเขาก็ได้พูดชมบ่อยๆเลยนะครับว่าที่นี่มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ลอนดอนจริงๆเรียกได้ว่ากรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยมันพัฒนาเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการเอาไว้มากและเขาก็รู้สึกจะชอบเมืองนี้มากเลยนะครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ผมต้องขอโทษและขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ